เนาะนะคะเรื่องประเด็นร้อนนะคะจริงๆมีหลายคนแบบส่งมาในโซเชียลมีเดียวีนาเยอะนะมาถามอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหลายๆคนก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราเป็นคนที่ตรงไปตรงมานะคะก็ เรื่องของภาษีนะคะวีนาก็ทำตามกระบวนทางกฎหมายทุกอย่างนะคะแล้วก็มีสำนักงานบัญชีนะคะดูแลจัดการให้เรื่องนี้อยู่นะคะแล้วก็แน่นอนว่ามันเป็นความรับผิดชอบนะคะของเราทุกคนในฐานะคนไทยนะคะ ก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบ ต้องจ่ายภาษีนะคะ ก็ใครที่ยังไม่ได้แบบไม่ได้ทำหรืออะไรเงี้ยก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงละได้ถึงเดือนกันยายนนะคะ ก็ นะคะตามนั้นนะคะ <laughs> ตามนั้นค่ะ ตกใจหุ่นข้างหลังเหรอ อ๋อ หุ่นชี้ให้พรนะคะชี้ให้พรนะคะ เผื่อมีใครไม่ทราบนะคะฝากบอกนิดนึง <laughs> ไป นะคะ แล้วก็ อีกเรื่องหนึ่งไปแล้ว เรื่องหนึ่งไปแล้วนะคะเรื่องสองคือ แคมเปญจบเรื่องหนึ่งแล้วนะ จบเรื่องหนึ่ง เรื่องสองก็คือแคมเปญ1,200,000ทุกคนพร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง พร้อม ให้เดาว่าเกิดอะไรขึ้นคะกับแคมเปญ1,200,000ของเรา มีคนพิมพ์ถูก มีคนเดาถูกนะคะ <laughs> ลองดูซิ โดนยกเลิกนะทุกคนโดนยกเลิกหายไปนะคะ ประมาณ 100,000 บาทยอดล้านแคมเปญ1,200,000ของเราเพราะฉะนั้นตอนนี้เรามียอดอยู่โดยประมาณนะคะ1,100,000 บาท นั่นเองแรงมาก แรง เพราะฉะนั้น เรามีเวลาถึงพรุ่งนี้นะคะเรามีเวลาถึงพรุ่งนี้ทุกคน ไม่เป็นไรนะคะ เราก็ช่วยกันวีนาก็จะไลฟ์ขายของกันต่อไปนะคะใครที่แบบ ชอบกดอยากกดกดได้อีกใครที่รู้สึกว่าโอ๊ยเรากดเยอะมากแล้วไม่เป็นไรนะคะวีนาเข้าใจเลยคือวีนารู้สึกว่าอันนี้วีนาอยากพูดนะเรื่องของการมาประกวดนะคะเรามาประกวดเนี่ยเพราะว่าเป็นความฝันของวีนาแล้วก็วีนาก็อยากจะให้มีการแข่งขันที่เกิดจากศักยภาพจริงๆนะคะแล้วก็วีนาก็พร้อมที่จะทุ่มเท <laughs> วีนาก็พร้อมที่จะทุ่มเทนะทั้งร่างกายแล้วก็จิตใจของวีนาในการทำตามความฝันนะคะ ถึงแม้วีนาจะนั่งไลฟ์ขายของไปแล้วก็ ถึงเวลาแล้วมีการยกเลิกเกิดขึ้นวีนาก็พร้อมที่จะมาไลฟ์ขายของใหม่แล้วก็ให้ทุกคนใครอยากกดตะกร้ากดได้ถ้าใครแบบว่ากดไม่ไหวแล้วกดใจได้อย่างเดียวกดใจให้วีนาก็ได้นะคะ แล้วก็ ไม่ว่าจะเกิดดราม่าอะไรก็ตามในการประกวดนะคะ วีนาก็จะตั้งใจในการประกวดต่อไป เพราะว่าความฝันของวีนาก็คือการได้เป็น Miss Universe และ Miss Universe Thailand นะคะ แล้วนั่นก็เป็นความฝันของใครหลาย ๆ คนที่อยู่ตรงนี้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ช่วยวีนานะคะ มาถึงจุดนี้ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่ไม่เหนื่อยนะคะ แล้วก็ไม่ท้อ เพราะว่าลูกสาวก็จะไม่เหนื่อยแล้วก็ไม่ท้อเหมือนกันนะคะ สู้ไปด้วยกันนะคะทุกคน จะกี่ดราม่าวีนารับจบ <laughs> เพราะฉะนั้นไปกันนะคะ เรากดกันไปเลยนะ กดตะกร้ากันนะคะ กดตะกร้ากันต่อ สู้เขาคุณแม่ เราสู้ได้อ้าวกี่เรื่องนี่คือสภาพชาวนาวีตอนนี้ <laughs> กดตะกร้าก็ต้องกดจะดราม่าโอ๊ยดราม่านู่นอันนี้อันนั้นโอ๊ย <laughs> ทุกคน ไปสู้ต่อค่ะ มาถึงเวลาของการขายของแล้วค่ะ เราทำได้คุณแม่ ภายในวันพรุ่งนี้ วีนารับจบ ไป สู้กันต่อนะคะ มาที่สินค้าแรกนะคะ ช่วงนี้ฝนตก เราก็ต้องดูแลสุขภาพนะทุกคน เพราะฉะนั้นมาวิตามินซีพร้อมอาหารเสริมนั่นเองนะคะ